ชมปู่โต๊ะนะครับชมปู่โต๊ะ คือปู่โต๊ะเนี่ยต้องบอกกันเลยครับเป็นพระอะไรที่มันเหมือนจะเล่นไม่จบอ่ะนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยอยากจะไปเถียงไปปะทะกับสายตรงเขาเท่าไหร่
เข้ามาดูครั้งแรกเลย
นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปปะทะไปเถียงกับสายตรงเขาเท่าไหร่
ครับ
มีความใจที่ฟัง
สุนทร
ติดเลยดีนะ
น่าจะหลวงปู่โต๊ะวัดลาดตาลครับ
ตาลสุพรรณน่ะแหละ
ไม่ใช่ก็บอกปู่โต๊ะวัดสระเกศใช่ไหมผมก็บอกว่าน่าจะหลวงปู่โต๊ะวัดลาดตาลนะ
ติดกับเพลง เดินรับ
ครับ ก็เอาเป็นว่าเรื่องพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ย คือ แน่นอนครับไอ้ที่แพงๆมาตรฐาน เขาว่ามาตรฐานแห่งความแพงอะนะเขาก็จำกันว่านะครับแบบที่ขายได้เป็นแบบไหน
ครับ ใช่
เวลาเราได้พระมาหนึ่งองค์เนี่ยเราตรวจสอบแท้เก๊เนี่ย เราไม่ได้นึกถึงประวัติศาสตร์ครับ
ว่าขายได้
ไม่ได้นึกถึงปีที่สร้างพระเราแค่เอาพระองค์เนี้ยไปเทียบกับรูปในหนังสือ หรือเทียบกับรูป ใน Google ใช่ไหมครับ ส่วนผมอะ ใช้ความเก่าเป็นหลัก นะครับใช้ประสบการณ์ว่าพระเก๊เนี่ยที่เราเคยเห็นเนี่ยหลวงปู่โต๊ะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ใช่ฐานเกยเนี่ยตรงนี้จะเกยเนี่ยฮะ หลังมีรอย นะแช่น้ำมนต์ ฉะนั้นสำหรับพระแบบเนี้ยเวลาผมได้มาเนี่ย ผมก็ได้พระบ้านแบบนี้มาเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยอยากจะขายให้เป็นประเด็น แต่ถามว่ากล้าแขวนไหมเนื้อแบบนี้มันต้องกล้าแขวนสิ
เนาะ
ครับ
นี่แหละครับก็คือนะ พระบางอย่างนะครับเราได้มาเราก็เก็บไว้นะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเดี๋ยวขายไปก็เป็นประเด็นคุณเชื่อไหม พระบางองค์นะ ครับพี่อริยาพระบางองค์นะ ไม่เหมือนทั้งแท้และไม่เหมือนทั้งเก๊
เป็นเรื่องเลยนะ
คือเป็นพระแท้นั่นแหละแต่ไม่เหมือนที่เขาขายกันแต่ไม่เหมือนเก๊คือไม่มีเก๊ทำฝีมือแบบนี้
ใช่ ใช่
ครับ ก็เหมือนพระวัดปากน้ำทุกวันนี้เถียงกันจบไหมล่ะ
ไม่จบ
มีกี่เนื้อล่ะ
โอ้เยอะ
พระสร้างกี่องค์อ่ะ
นับวันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนื้อมันเนี่ย
ถ้าเรายึดแบบหนึ่งว่าเป็นว่าแบบนี้คือแท้แล้วไปตีแบบไม่เหมือนองค์ครูว่าเก๊นะ งานเข้าเพราะอะไรเพราะว่าพระเนี่ยเขาทำมือเนี่ย นะเขามีหลายเนื้ออยู่แล้ว เดี๋ยวนี้พอได้อะไรพระนอกจากดูเก๊แท้ยังต้องมาดูสายตรงอีกนั่นแหละครับอาจารย์วุฒิอ่ะอันนี้ก็คือคนอยากชมแล้วก็ให้ชมเนี่ยครับ แต่ถามว่ามีเก๊แบบนี้ไหมก็ยังไม่เคยเห็น พระองค์นี้เนื้อของพระองค์นี้ต้องมีประมาณ50 ปีเป็นอย่างต่ำนะเนื้อแบบเนี้ย
อ๋อเนี่ย
ไปส่องดูเนื้อกันอีกที
ฐานเกยเนี่ยนะ
ฐานเกย
อ๋อก็ต้อง50 กว่าปีแล้ว
เนี่ยเนื้อพระแบบนี้นะครับผมบอกเลย50 ปีเป็นอย่างต่ำ ตัดมือ หนาข้างบางข้าง เอาง่ายๆของเก๊เนี่ยเขาไม่มานั่งตัดมือ
ปรับเครื่องไปเลยเร็วดี
ของเก๊เนี่ยเขาจะมีปอกของเขาเลย นะหรือไม่ปั๊มเครื่องไปเลย ของเก๊ และเนื้อเก๊ก็ไม่ใช่เนื้อพระแบบนี้ด้วย ส่องกันขำๆอย่าเป็นประเด็น เอาก็บอกได้แค่ว่า พระบางอย่างอ่ะ ไม่เหมือนทั้งแท้และไม่เหมือนทั้งเก๊ <laughs> แต่ถามว่าเป็นพระแท้ไหมเป็นพระแท้แล้วล่ะ ครับปกโพฐานเกย นะครับ เอาง่ายๆว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะหนึ่งอย่างเลยนะหลวงปู่โต๊ะ ผมจะไม่ค่อยขาย เพราะอะไร ปวดหัว
โอ้
เอาปวดหัวที่ไหนครับ
อืม
เพราะกลวยขายแต่ขายถูกเลย
ปวดหัวเหมือนกัน
เพราะกลวยเนี่ยขายผมขายถูกเลยพระอะไรก็แล้วแต่นะ ครับที่คุณไม่ได้ทำการเล่นหาตามความเก่าและตามประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์คือยังไม่ไปหาที่วัดว่าพระเนี่ยมีสร้างกี่ครั้งกี่วาระสร้างด้วยเนื้ออะไรมีแม่พิมพ์กี่แบบ เอาแค่คำพูดว่าเขาเล่นแบบนี้เนี่ย ผมไม่เล่นด้วย
จบงั้นจบที่
นะผมได้มาคือให้ผมซื้อผมก็ไม่ซื้อแพง ได้มาให้ผมแบ่งผมก็แบ่งถูก
ใช่
เขาใช้คำเดียวเลยคือปวดหัวไง
ปวดหัว
แต่สำหรับผมเนี่ยคำว่าแท้กับเก๊โดยความเก่าเนี่ย เราดูว่าพระเนี่ยอายุกี่ปี ถ้าพระองค์เนี้ยเก่า เก่าก่อนที่จะมีพระเก๊คือแท้ เราอะรู้ว่า เนื้อของพระเก๊เนี่ย
เป็น
ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นยังไงผมนี่บอกไงพระบางองค์ไม่เหมือนทั้งแท้และไม่เหมือนทั้งเก๊ แต่จริงเป็นพระแท้นั่นแหละแค่ไม่เหมือนที่เคยขายกัน คือการเล่นพระสมัยก่อนมันต่างจากสมัยนี้ สมัยก่อนเนี่ย เขาจะไม่บอกว่าเก๊ไง เขาบอกเรียกพระไม่รู้ที่
อืม
แล้วก็จะเปิดประตูให้ไปค้นหาข้อมูลกันพอหามาชัดเจนเซียนสมัยก่อนก็จะเอาความชัดเจนนั้นมาเล่นพระ
ใช่
แต่สมัยนี้ไม่เหมือนที่กูขายคือตีเก๊ไว้ก่อน
ถูกต้อง ไม่เหมือนที่ขายไม่
อืม
ทั้งที่ไอ้คนตีเก๊น่ะเกิดไม่ทันพ่อแม่ไม่เคยเข้าวัดตัวเองไม่เคยเข้าวัดเลย
ประวัติศาสตร์ไม่รู้เลย
แต่นอกบ้านเรานอกสายเราก็อย่าไปยุ่งเยอะ
อืม
เอาเป็นว่าสำหรับปู่โต๊ะใครอยากได้มาที่นี่คุณจะแบ่งผมไปเลยครับผมไม่ได้กลัวตกควายไม่ได้กลัวตกอะไร เอาไป นะครับ สำหรับพระเก๊เนี่ยถ้าบอกว่านี่เก๊เก๊สำหรับผมนะผมจะไม่ตีพระเก่าว่าเก๊ แต่ถ้าองค์ไหนที่ผมบอกว่าเก๊นะคือต้องไปเดินเจอที่เขาปักป้าย5 บาท10 บาท20 บาท ที่ร้านพระเก๊เอาเข้ามาวางขายนั่นคือแน่นอนเก๊ แต่พระที่นะ ไม่ได้เจอวางขายแบบ5 บาท10 บาทแน่นอนเนี่ย แล้วมีความเก่าเนี่ยแต่แค่ไม่เหมือนกับที่เคยขายกันเนี่ยแล้วบอกว่าเก๊เนี่ย
เออ
ไม่แพงผมซื้อนะเพราะอะไร ผมบอกแล้วว่าการเล่นพระเนี่ยตอนไม่แพงไม่เก๊ครับไม่ได้แยกไม่เก๊
เราต้องตรวจเท่าไหร่
จริงๆเนี่ยคือเอาแบบง่ายๆเลยนะ ทุกวันเนี่ยให้คุณไปเจอพระใหม่อะไรแล้วแต่ให้เอาปูหลิวอะ พ่อเปิ่นนะ หรือผมให้แบบพลิกๆเลยพระอะไรสร้างเยอะนะที่ผ่านมา มีอะไรสร้างพระใหม่เยอะพ่อพัด
พระพัดห้วยด้วน
พ่อพัด
ก่อนพ่อพัดมีพระหลวงพ่ออะไรมั้ย
พ่อรวย
พ่อรวย
อืม
เอาง่ายๆนะครับ พระที่คุณเคยทำบุญจากวัดมากองไว้ที่บ้านเนี่ย คุณไปนั่งส่องตัวตัดเลยนะนั่งส่องพระที่ไม่เหมือนกันอะแล้วเอาไปถามเซียน
ปิดอยู่ค่ะ
คุณเชื่อไหม โดนตีเก๊แน่นอน เรื่องราวของพระเครื่องอะผมอยากจะเล่าว่าตอนที่เรารับมาจากวัดอะเราเคยคิดจะถามเซียนไหมว่าแท้หรือเปล่า
อืม
ไม่เคยอ่ะ
เราไม่ถาม
เอามาจากวัดมันแท้อยู่แล้ว
เพราะเราเอามาจากวัดมันแท้อยู่แล้ว
ใช่
เราจะไปถามเซียนให้เสียเวลาทำไมแต่วันหนึ่งพอเวลาเราขนไอ้ชุดที่รับจากวัดมาเอาไปขาย เซียนตีแท้กับเก๊
อืม
หรือถ้าคุณคิดว่าไม่จริงนะผมบอกเลยวันนี้คุณลองเอาพ่อพัดสักรุ่นดิ
มันก็มีนะมีรุ่นที่คนมาสร้างแล้วให้แกเสกกับ
คุณลองเอาพ่อพัดที่คุณแบบไปรับมา
ในวัด
แล้วคุณลองแกล้งนั่งส่องเลยนะคุณเอาพ่อพัดสัก100 เหรียญที่บ้านที่คุณมีอ่ะ แล้วคุณคัดไอ้ที่มันไม่เหมือนกันมันมีแน่นอนพระสร้างเป็นแสนเหรียญไม่มีตัวตัดเดียว
ใช่
แล้วคุณก็เอาไอ้ตัวตัดที่ไม่เหมือนกันเนี่ยสัก3 เหรียญ10 เหรียญนะ
เดี๋ยวไปถาม
เอาขึ้นไปถามว่า แท้ไหมคุณเชื่อไหมเขาส่องเจอตัวตัดไม่เหมือนกันเขาจะตีอย่างหนึ่งแท้อย่างหนึ่งเก๊
ทำไม ถูกต้อง
อืม
ไม่เหมือนที่เขามีอ่ะ
แล้วคุณจะเข้าใจจะทำการเล่นพระเลยว่าเฮ้ย
สระอา
พามาด้วยกันนะ
เหมือนกับไม่เหมือน ตอนรับพระหลายอย่างนะตอนไม่เล่นน่ะแท้หมดพอเล่นปุ๊บจะมีการแยกละอันนี้นิยมอันนี้ไม่นิยม
อืม
อันนี้เก๊ แล้วผมจะพูดทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคใครถามเรื่องกูโต๊ะผม
อาเรือติดอะไรตรงนี้
อ๋อแกล้งปิดเลย
นะ ปกโพฐานเกิดปู่โต๊ะ